อ๋อสวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องปองปายสุภูสุคน วันนี้พบกับช่องครูโต้ง หรือว่าโลโบของเรากับครูตาครับวันนี้เราก็จะได้มานำเอาฟางครับที่เพิ่น สนับสนุนครับบริษัทขอบคุณครับบริษัทพีพีโอฟาร์มที่สนับสนุนโรงเรียนสวนช้างด้วยดีเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินสนับสนุน ฟางก้อนครับฟางก้อนวันนี้เขาก็ที่ใช้ไปนำ จัดงานเกษียณนะครับเนาะ ที่บ้านท่านพอพระพินันของเรา นะครับก็ขอบคุณครับเฟืองงามๆครับเป็นเฟืองจากปีที่แล้วครับ เฟืองเนี่ยก็มีแต่เฟืองงามๆครับย่างดี นะครับโดยขอบคุณนะครับรถคุณครูโต้งคือเก่า นะครับที่
อยากจะสั่งไหมสั่งเสียงไหม อืม
ที่สนับสนุนตลอดมา
อันใครอยากได้เสียงก็ติดต่อ
โอ้คุณพ่อขาย
บ่บ่ของกูตาต่างหาก
อ๋อครับก็ขอฝากครับขอฝาก นะครับปีนี้ใครอยากได้เฟืองก็ขอครับติดต่อมานะครับเบอร์ศูนย์เก้าสี่สองสองเจ็ดสามสองแปดสามหรือว่าติดต่อทางช่องโดยตรงก็ได้ครับมันมีส่วนลดพิเศษ
อ่า
ติดต่อทางช่องลดไปเลยก้อนละสองบาทประมาณนี้ครับผม
เพราะว่าปีนี้เพิ่นสิอัดอีกหกพันก้อนเนาะ
ครับหกพันก้อนสต็อกไปหกพันก้อนครับปีนี้ครับใครอยากได้ก็ติดต่อมาฝากครับเรื่องก็จะเป็นเรื่องขุดที่ถมที่ปรับที่นาไถนา
เออคันไผอยาก อยู่
ปั้นนา ตัดหญ้ายาง งานระบบรถไถเฮา รับจ้างคือกันครับติดต่อมาเลยเลยครับนะครับแล้วจากทีมงานครูโลโบคือเราครับผมโอเคขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปไม่บ้านผอครับผมเจอกันที่พุทธ ขอใส่เพลงลาวบัดนี้
แนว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 
ก็ไปเป็นการเดินทางครับผม